สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นก็ขอย้ำเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เป็นดวงรวมเป็นพลังงานรวม ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับพลังงานของเราก็ได้ในรอบนี้ อยากดูดวงส่วนตัวยังคง add Line มาได้เช่นเดิมนะคะ แต่คลิปนี้เนี่ย อาจจะยังไม่ใช่เรื่องราวของเรา หรือเรื่องราวของเรากับเขามันสลับกันนะคะ พลังงานมันสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ โอเค ชาวราศีมีนเริ่มต้นกันที่คนโสดเช่นเคยค่ะ ขอดูหน่อยคนโสดชาวมีน เป็นยังไงบ้าง ความรักโดดเด่นไหมคะช่วงนี้หรือว่ามีอย่างอื่นที่ไพ่อยากจะบอกมากกว่า ขอดูหน่อยค่ะ อ๋อ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณไหมนะ แต่ว่าชาวราศีมีนคนโสดคะคนที่คุณเคยคุยเคยดีลด้วยนะ เขากำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แต่เมื่อเขากลับเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เขาจะกลับเข้ามาในขณะที่คุณเองก็มีตัวเลือกอื่นเข้ามาแล้วเหมือนกันนะคะ คือ หมายถึงว่าเก่ากับใหม่อะมาพร้อมกัน แล้วมันจะค่อนข้างสร้างความลำบากใจให้กับคุณพอสมควรคือเหมือนคุณพอคุณเริ่มตัดสินใจคุยกับคนคนหนึ่งแล้วอะ ดีลกับคนคนหนึ่งแล้วอะที่เป็น new brand เป็นคนใหม่ๆแล้วอะคนเก่าเขาก็กลับเข้ามาพอดีแบบเนี้ย ขอดูหน่อยว่า คนที่กลับเข้ามาเขากลับเข้ามาเพื่ออะไร เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณเฉิดฉายมากๆเลย คุณดูดีมากๆ คุณแบบเป็นคนโสดที่ fulfill ที่แบบมีความสุข คุณอาจจะโพสต์รูปแบบทำงาน หรือโพสต์รูปมีความสุขไป ทานข้าว หรือว่าแม้แต่ณช่วงเวลาแบบเนี้ยกักตัวอยู่ที่บ้านหรืออะไรก็ตามชีวิตคุณไม่ได้แย่ลงเลย ชีวิตคุณแบบยังคงใช้ชีวิตได้แบบ อย่าง ด้วยดีอ่ะ มีปัญหาก็แก้ได้มีความทุกข์ก็ปรับตัวได้หรืออะไรแบบนั้น แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบ คุณเป็นช้อยที่น่าเสียดายที่เขาปล่อยให้หลุดมือไปอะค่ะ เขาถึงได้วนกลับมาหาคุณ แล้วเขาก็ต้องการที่จะ พยายามที่จะรื้อฟื้นอะไรหลายๆอย่างอีกครั้งหนึ่งแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ตัวคุณจะค่อนข้างคิดหนักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโอเคเขาคือคนที่เราเคยคบแน่นอนความสัมพันธ์ความผูกพัน ความรู้สึกที่มันเคยมีมันยังอยู่แหละบางส่วนนะคะมันเคยมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันเคยมีช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันเนาะแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีช่วงเวลาที่แย่มันก็มีช่วงเวลาที่ทุกข์ทั้งสุขและทุกข์อะนะคะทั้งช่วงเวลาที่มันไม่ดีมันก็มีแล้วทีนี้เนี่ยคุณต้องเป็นคนเลือกนะคะมันไม่มีใครเลือกให้คุณได้คุณต้องเป็นคนเลือกว่า ความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะเอายังไงต่อแต่แนะนำนะคะว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามอย่าจับปลาสองมือนะอย่าแอบมันมี7ดาบขึ้นมาและแอบรู้สึกว่าคุณอย่าเหมือนกับว่าให้ความหวังคนนี้ด้วยแล้วก็ยังคุยกับคนนู้นอยู่อะค่ะไพ่บอกว่าจะทำยังไงก็ทำแต่ว่าขอให้ยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะถ้าคิดว่าจะคบแล้วจะเลือกใครแล้วจะกลับไปหาคนเก่าก็กลับไปเลยให้ชัดแล้วบอกคนใหม่ให้หยุดนะคะหรือถ้าคิดจะไปกับคนใหม่แน่ๆแล้วนะคะคิดดีแล้วขอให้มั่นใจในความคิดของตัวเองก็ตัดสินใจบอกคนเก่าแล้วว่าเราเป็นเพื่อนกันเถอะแบบนี้นะคะไม่อย่างนั้นมันจะสร้างความทุกข์อย่างมหันต์ให้คุณในอนาคตนะคะแล้วมันอาจจะไม่คุ้มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าตัดสินใจดีแล้วเชื่อตัวเองค่ะแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันเป็นการ ทำให้เราถูกมองไม่ดีหรือเสื่อมเสียคุณค่าในตัวเองที่เราเคยมีมาตลอดนะคะทีนี้มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นยังไงบ้างคะ ชาวมีน คนที่เคยห่างหายกันไปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะได้วนกลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะ energy ของชาวมีนในช่วงนี้อาจจะเกี่ยวพันกับคนเก่าๆนะคะค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวจะได้กลับมาคุยกันอีกค่ะได้กลับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้สึกของกันและกันอีกนะคะเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างก็ยังเสียดายเรื่องราวในอดีตตัวเขาก็เสียดายเราตัวเราก็เสียดายเขานะคะที่ผ่านมาเราแอบส่องเขาเขาก็แอบส่องเราเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการได้ติดต่อกันได้กลับมาพูดคุยกันได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่นะคะได้คุยกันใหม่เรียนรู้กันใหม่แล้วจะเป็นยังไงหลังจากที่กลับมาคุยกันแล้ว ระวังว่าปัญหาเก่าๆมันก็จะกลับมาด้วยเหมือนกันนะคะเหมือนกับว่าเขาอาจจะแก้นิสัยบางอย่างของเขาไม่ได้หรือแก้ปมบางอย่างของเขาไม่ได้นะคะอะไรที่เคยเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาน่ะอย่างเช่นเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยเจ้าชู้มากๆนะคะ The Lover กับ The Devil เขาอาจจะเคยเจ้าชู้มากๆเขาก็จะยังแก้ความเป็นคนเจ้าชู้ของเขาไม่ได้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลานี้เนี่ยนะคะถ้าเขากลับมาไม่อยากให้คุณมองเห็นแต่ทาง แง่ดีเนาะ ระวังด้านที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเคยเป็นเอาไว้ด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้เสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกนะแต่ว่าการจะ คุยหรือไม่คุยอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะเขาอาจจะปรับปรุงตัวได้ในที่สุดหรือเขาอาจจะแย่ยิ่งกว่าเดิมนะคะต้องเป็นเราแล้วที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ พยายามอย่าเอาตัวเองไป ลงทุนหรือว่าลงแรงกับเขามากจนเกินไปในช่วงที่เรายังไม่แน่ใจกับคนคนนี้เท่านั้นเองนะคะศึกษากันได้แต่อย่าไปคาดหวังอย่าไปทุ่มเทเยอะนะคะจนกว่าจะมั่นใจก่อนจนกว่าจะมีสถานะที่ชัดเจนจริงๆก่อนนะ มาถึงคนมีคู่ค่ะคนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีน คนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ คู่เนี้ยปัญหาคือคบกันมานาน เป็นคู่ที่แบบ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือคบกันมานานแล้วรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะคะแล้วมันก็เลยเกิดความนิ่งละมันไม่ตื่นเต้นมันไม่รู้สึกหวือหวามันไม่รู้สึกว่า น่าค้นหาเหมือนเมื่อก่อนเพราะรู้หมดแล้วทุกซอกทุกมุมแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะเราอยู่ด้วยกันไปแบบแกนๆหรือเปล่าเราคบกันไปแบบแกนๆหรือเปล่าทำไมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนทำไมมันไม่เหมือนเดิมดูไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจกันหรือความรักเรามันจะถึงจุดจบแล้วหรือเปล่ามันต้องพอแค่นี้แล้วหรือเปล่าหรือ อีกฝ่ายเปลี่ยนใจไปมีใครแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าจากไพ่เนี่ยแอนรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของ คนอื่นหรอกมันเป็นเรื่องของคุณสองคนที่ทำยังไงที่จะ เข้าใจ ว่าก่อนที่จะตัดสินใจเลิกกันเพราะรู้สึกว่าไม่ได้รักกันแล้วมั้งเราไม่ได้รักกันแล้วถามใจตัวเองให้ดีๆว่าเราไม่ได้รักกันแล้วหรือเราแค่ มันเหมือนกับความรู้สึกที่แอนมีในความสัมพันธ์ของไพ่เนี่ยนะคะ คือ พวกคุณสองคนยังรักกัน แต่ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปในรูปแบบของมันจะไม่ได้เป็นหวือหวาแบบในเชิงชู้สาวอะค่ะ ผูกพันกัน รู้สึกดีต่อกัน เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันขาดกันไม่ได้นะ เพียงแต่ว่ามันไม่เหมือนวันแรกที่โอ้มีดอกไม้มาให้อยากดินเนอร์ด้วยกัน อยากอยู่ด้วยกันตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าอะไรแบบเนี้ย พอเราคบกันมาจนถึงจุดหนึ่งแล้วความหวือหวามันหายไปนะคะ เขาเองก็จะเป็นตัวเองมากขึ้น เราเองก็เป็นตัวเองมากขึ้น ทีนี้ไพ่บอกว่า ถ้ามีความคิดที่จะเลิกกันอยู่ในหัวนะ ไต่ตองดูอีกครั้ง ถามใจตัวเองดีๆ ก่อนที่จะพูดคำนี้ออกมานะคะ ลองคุยกันอีกครั้งว่านะวันนี้เราไม่ได้รักกันแล้ว หรือเพราะว่าเราละเลยกันและกันมากเกินไป เพราะรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนของตายอ่ะคุณมีเขามาตลอด เขามีคุณมาตลอดนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทิ้งบ้านหลังนี้ไป ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ได้ สุดขนาดนั้นอ่ะ มันยังรักษาได้ มันยังอยู่ในช่วงของการเยียวยาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รีบหานะคะ รีบหาเนื้อร้าย รีบหาจุดที่มันเป็นปัญหาให้เจอ แล้วก็แก้ไขมันซะนะคะ อย่าปล่อยให้เรื้อรัง หรืออย่าตัดสินใจเร็วเกินไปนะคะ โอเค ครบแล้วทั้ง3สถานะชาวราศีมีนเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ